ผม สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยแม็คแปดสูบ มาเบิ่ง CAT สามสองศูนย์ลง เทรลเลอร์พี่น้อง อาจจะย้อนเสียงจักหน่อย ปล่อยเบรกไงลูกพี่ ปล่อยเบรกปล่อยเบรก ทีมงานเสี่ยโต้งครับ เสี่ยโต้งนนท์สลาว อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ขับโดยสร้างตีบ มือดีของเสี่ยโต้งแล้วครับ รถเทรลเลอร์คันนี้เสี่ยโต้งเก็บไปเอาอยู่ ระยองพวกนี้พี่น้อง มันเป็นรถของ ทหารอเมริกัน สองแสนนะ แล้วแกก็เอาไปซ่อมไปเก็บงานอีก จักหน้อยนะ แกก็ใส่มาหลายปีนะครับ ผมฝากกดติดตามช่องเสี่ยแม็คแปดสูบด้วยนะครับพี่น้อง สาระก็มีแน่บ่มีแน่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ